และนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้า ที่อุทยานแห่งชาติภูหินจอมธาตุภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีนะคะ ตรงนี้เราอยู่นี่ก็คือบริเวณลานกางเต็นท์นะคะ จะเห็นว่าอย่างตรงรถที่เราจอดอยู่ตรงนี้ พื้นส่วนใหญ่จะเป็นพื้นหินนะคะ ก็คือสามารถขับรถเข้ามาได้เลย แล้วก็เลือกมุมกางได้เลย คืออย่างใครที่ไม่อยากตอกสมอบกก็สามารถที่จะกางบริเวณที่เป็นเนี่ยค่ะ พื้นหินได้ ซึ่งพื้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหิน ส่วนถ้าใครที่คิดว่าอยากตอกสมอบกลมอาจจะแรงกลัวเต็นท์ปลิวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีพื้นหญ้าพื้นดินเนี่ยอยู่เป็นรอบๆด้านข้างเนี่ยอย่างข้างๆด้านหลังของเต็นท์ที่อุทยานมีให้เนี่ยค่ะ จะเป็น พื้นหญ้าพื้นดินหน่อยก็สามารถไปกางแล้วก็ตอกสมอบกได้ ส่วนเต็นท์กระโจมสีขาวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นเต็นท์ของทางอุทยานนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นฟูกที่นอน เตรียมไว้ให้ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนู้นอาคารสีขาวๆสองหลังตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นห้องสุขาและห้องอาบน้ำนะคะ ที่มีหลังคาสูงๆตรงนี้จะเป็นห้องสุขาก็จะแบ่งฝั่งเป็นชายและหญิงนะคะ ฝั่งละสองห้องก็จะเป็น ส้วมซึมห้องนึงแล้วก็ชักโครกห้องนึงค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีอ่างล้างหน้าอยู่ ส่วนอาคารขาวๆตรงนู้นที่เห็นไกลๆก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีอยู่สี่ห้องนะคะ ก็จะเป็น เป็นถังน้ำขนาดใหญ่แล้วก็เป็นก๊อกน้ำเปิดมีขันให้ตักอาบเอานะคะ ซึ่งน้ำก็อาจจะยังไม่ค่อย เอ่อ สะอาดมาก เพราะว่าอาจจะเวลาเปิดอาบๆอยู่ก็จะมีพวกตะกอนดำๆออกมากับน้ำบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูภายในห้องสุขากันว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งผู้หญิงจะมีทั้งหมดสองห้องด้วยกัน ห้องแรกก็จะเป็นแบบชักโครกนะคะ แต่ว่าจะไม่มีที่กดหรือสายฉีดให้ต้องใช้ตักราดเอา ส่วนห้องที่สองก็จะเป็นแบบ นั่งยองใช้ตักราดเอาเช่นกันค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นของฝั่งผู้ชายจะมีสองห้องเหมือนกัน ห้องแรกก็จะเป็นแบบชักโครก ใช้ตักราดเอาเช่นกันนะคะ ส่วนห้องที่สองก็จะเป็นแบบนั่งยอง และตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันค่ะ ภายในก็จะมีถังขนาดใหญ่พร้อมขันไว้ให้ตักอาบ แล้วก็มีราวให้แขวนผ้าด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น แคร่ที่ทางอุทยานมีไว้ให้นะคะสำหรับกางเต็นท์ก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามแคร่นะคะ ซึ่งแค่นี้นะจะอยู่ริมขวามือสุด ก็จะมองเห็นวิวอ่างเก็บน้ำ ชัดที่สุด แต่ เอาจริงๆก็คือเห็นเห็นมุมไม่ค่อยกว้างหรอก เพราะว่าต้นไม้สูง บังสายตาเยอะอยู่ ส่วนพอ เราเดินย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยนะคะ นี่ตรงลานนี้เห็นไหม เราก็จะเจอกระโจมนี้ก่อน กระโจมแรก อ่า กระโจมนี้เขาไม่ได้ล็อกกุญแจไว้ เดี๋ยว ลองดูให้ว่าภายในกว้างไหม นี่ ภายในก็จะเป็นพื้นสี่เหลี่ยมกว้างนะคะ อืม แล้วก็เหมือน จริงๆเขาต่อเหมือนปลั๊กไฟไว้ด้วย แล้วก็ข้างบนเหมือนมีหลอดไฟ แต่ว่าเต็นท์นี้ไม่มีหลอดอยู่นะ ก็คือยังคงต้องปรับปรุง ซ่อมแซมต่อเติมไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นอุทยานเปิดใหม่จริงๆ คือยังอยู่ในขั้นเตรียมการจัดตั้งเป็นอุทยานอย่างเป็นทางการด้วย ความพร้อมก็อาจจะยังไม่เต็มร้อย นี่ อันนี้ก็เป็นกระโจมที่สองนะคะ แล้วก็กระโจมที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรียงไป ตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดกระโจม อย่างเสา เสาไฟอันนี้นะ เขาก็เตรียมไว้สำหรับติดไฟส่องสว่าง ซึ่งตอนเนี้ย ที่เห็นคือมีอยู่หลายเสา แต่มีไฟจริงๆตอนนี้ที่เห็นใช้ได้อยู่แค่หนึ่งเสา ก็คืออยู่ตรงที่เรากางเต็นท์ตรงนู้น ส่วนอันนี้ก็เป็นแค่ที่สอง เป็นแค่ที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่อย่างที่บอกต้นไม้สูงบัง แล้วก็นี่นะคะ ทางอุทยานตอนนี้ก็มีเตรียมต่อพ่วงปลั๊กไฟไว้ให้ เราก็จะใช้เราก็ไปเสียบปลั๊กตรงห้องน้ำตรงแถวอ่างล้างหน้าไว้ ส่วนสายเขาต่อพ่วงยาวมาอยู่แถวแถวบริเวณกระโจมแถวแถวแคร่ตรงนี้นะคะ ก็ใครมีปลั๊กไฟเพิ่มก็มาเสียบต่อเพิ่มได้ อย่างนี้คือที่บอกเสาไฟส่องสว่างที่ตอนนี้มีให้ใช้อยู่ เขาก็ใช้เป็นแบบเสียบปลั๊ก ปลั๊กสาม ปลั๊กสามตาพ่วงเอานะคะ
และนี่คือมุมกางเต็นท์ของเรานะคะ อยู่บริเวณแคร่อันแรกที่มีเสาไฟส่องสว่าง แล้วก็ปลั๊กไฟให้ใช้พอดีเลยค่ะ
ตรงลานจอดรถนะคะ ก็จะมีป้ายบอกเส้นทางศึกษาธรรมชาติของภูหินจอมธาตุอยู่นะคะ ว่ามีสถานีเรียนรู้อะไรบ้าง ก็ก่อนเข้าก็ลองมาเดินดู เอ่อ มายืนดูมาอ่านก่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงที่จอดรถของ ทางเดินที่จะไปชมหินจอมธาตุนะคะ ขับขึ้นมาก็จะเป็นทางมีทั้ง ดิน ลูกรัง มีปูนคอนกรีตบางช่วง หินลอยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ต้อง เดิน เอ้ย ต้องขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างแคบ พอมาถึงลานจอดรถก็จะมีป้ายบอกไปหินจอมจอมธาตุระยะ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ เริ่มเดินขึ้นมาแล้วก็จะ เริ่มเห็นหิน รูปร่างต่างๆ หินขนาดใหญ่ซ้อนกันนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงครึ่งแล้ว แดดก็แรงนิดนึงแต่ว่า อากาศยังรู้สึกเย็นๆอยู่ เมื่อคืนที่ลานกางเต็นท์ก็มี น้องหมา ของอุทยานมานอนเป็นเพื่อน ก็จะมีตัวสีน้ำตาลตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวเป็นออกลายเสือ ซึ่งเช้านี้พอเรา เริ่มขี่รถออกจากลานเพื่อที่จะมาเดินชมภูหินจอมธาตุใช่ไหมคะ น้องหมาตัวสีน้ำตาลเนี่ยเขาน่ารักอยู่แล้ว ออดอ้อนเหลือเกิน ก็ วิ่งนำทางเราขึ้นมาจนถึงที่นี่เลย อย่างตอนนี้นี่เขาก็ เดินไปกับเราด้วยนะคะ น่าจะรู้เส้นทางเก่งอยู่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ป่าเบญจพรรณหรือป่าผสมผลัดใบ ช่วงนี้ก็จะเป็น ออกเขียวๆเหลืองๆ แห้งๆผสมกันนิดหน่อย แต่ยังไม่ถึงกับดูแบบแห้งแล้งมากจนเกินไป เส้นทางเดินก็ ค่อนข้างดูง่ายอยู่นะคะ เพราะว่าก็จะ มีลูกศร คอยชี้บอกเป็นระยะระยะ ไป ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะคะ จะเป็น นักบุญแห่งผืนป่า นักฆ่าแห่งพงไพร จะวิ่งชนอยู่แล้ว ใกล้ละ ใกล้ถึงที่หมายนะ ตรงนี้นะคะก็จะมองเห็นวิวของอ่างเก็บน้ำเขื่อนห้วยหลวงนะคะ ซึ่งจะก่อเกิดจากป่าต้นน้ำลำธาร ก็เห็นอยู่ไกลๆนะคะ แต่ว่าเห็นไม่ชัดเพราะว่าค่อนข้างมีพวก จะเรียกว่าอะไรดีอะ หมอกควันหรืออะไรสักอย่างมันแบบค่อนข้างปกคลุมนะ มองไม่ค่อยเห็นเลย มาจากข้างหลังล่ะ เออ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรง ภูหินจอมธาตุแล้วนะคะ อยู่ข้างหน้านั่นเอง แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ภูหินจอมธาตุ สำหรับใครที่ตื่นแต่เช้าหน่อยก็สามารถเดินขึ้นมาเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้น ได้นะคะ บริเวณภูหินจอมธาตุนะคะ ก็จะมีต้นไม้ แล้วก็โขดหิน เป็นออกแนวหน้าผานิดนึงให้นั่งหลบร่มได้นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นวิว ให้ชม แต่ตอนนี้มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะ หมอกควันปกคลุม ตรงนี้จะมีป้ายอยู่ เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูว่าเขาเขียนว่าอะไร ก็คือเขียนว่าจุดชมวิวภูหินจอมธาตุนะคะ